กดเรียงเลย ปุ๊บตามด้วยล็อก แล้วก็สไลด์ฟันรัวๆแล้วก็ฟันในนี่ห้าที V สอง ยุบประมาณนี้หนึ่ง combo หนึ่งผลิตภัณฑ์ โอเคฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พบกับ MapleStory M กันต่อ และในวันนี้มีคน request กระบวนท่า Hayato เวอร์ชันปัจจุบันนะ ก็คือมัน อะไรนะ ไอที่เคยทำไว้มันก็อันนั้นเวอร์ชันเพิ่งสองร้อยบาท เป็นเวอร์ชัน starter อันนี้ก็เป็น V สอง แล้วกันเวอร์ชันสอง มา skill ก็แตกไม่ค่อยแตกต่างกับคราวที่แล้วเท่าไหร่อะก็ คือ skill ที่เพิ่มมาส่วนใหญ่จะเป็น skill เนี่ย Sharp Eye แล้วก็ Aura Weapon Weapon Aura เนี่ย ที่จริงก็อยากใส่ Combat Order กับ อะไรนะท่าของหมัดชื่ออะไรวะ Speed Fusion Fusion นะ ถ้าเกิดใน พี ซี มันเป็นเพิ่ม Speed นะ แต่อันนี้เพิ่ม Ball Attack แล้วก็ Combat Order ยังไม่ใส่ คือรอเลเวลเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยใส่ เอาละกระบวนท่าก็ ประมาณนี้ อันนี้เพิ่ม cri ไอ้ skill ที่แบบว่าเนี่ย มันจะมีช่องว่างนะ buff แปดสิบ cooldown ร้อยยี่สิบแปลว่าเรากดไปปุ๊บอะมันจะมีช่วงเวลาว่างอีกสี่สิบวินาที อันนี้ก็เหมือนกันก็คือแบบมันจะมีถ้าเกิดเราไปใส่ไว้ในสัตว์เลี้ยงอะเราไม่รู้ว่ามันจะใช้จังหวะไหน คือผมเอามาใส่ตัวนี้เพื่อจะ burst ท่านี้ให้แรงที่สุดท่านให้แรงที่สุดเท่าเท่าที่เราจะทำได้ในชุดชุดเดียว แล้วก็อันนี้เป็น final สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยโคตรแรงบอกเลย อันนี้ยี่สิบเก้าวิ cooldown เนี่ยเห็นปะถ้าเกิดเราเราเนี่ยไปใส่สัตว์เลี้ยงอ่ะเรามีช่องว่าง เท่าไหร่อ่ะ เยอะเออเก้าสิบวินาทีเลยนะ กว่าท่านี้จะมา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้สัตว์เลี้ยงใส่เด็ดขาดท่านี้ท่าอื่นพอได้นะ โพวิปอนออร่าออร่าก็เหมือนกัน ไอ้พวกนี้ใส่ได้อยู่เงินอยู่แต่ว่าเอามากดเองดีกว่า แล้วก็อันนี้เป็น buff เพิ่ม Critical Damage อันนี้ buff เพิ่ม Physical Damage แล้วก็อันนี้เรียกซามูไรออกมา แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้สำคัญมาก วี สี่ Instant Slash Slide นี่ต้องเอาไว้ช่องหน้าสุดเสมอนะ แล้วก็อันนี้เป็น V สอง ทำไมถึงต้องไว้ช่องหน้าสุดเสมอ สมมติเราใช้ไปปุ๊บ ฟับ เนี่ย พอมัน cooldown เสร็จอะมันจะ ไอ้ skill ที่อยู่ช่องหน้าเสร็จนั่นช่องหน้าสุด มันจะขึ้นมาข้างบนเราจะได้มองเห็นว่ามัน cooldown มาหรือยัง โอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปบอม เอ่อ เอาเป็นตัวเบาๆก่อนแล้วกันมา เอาเป็นแม็กนัสก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟ จึ๊บมาถึงก็ปั๊บไล่ลำก่อนฮะ crit damage สิบห้าแล้วก็ physical สิบห้า แล้วก็เตรียมตัว กดเรียงเลย ปึ๊บตามด้วยล็อกแล้วก็สไลด์ฟันรัวๆแล้วก็ฟันในนี่ห้าที V สอง ยึบประมาณนี้หนึ่ง combo หนึ่งผลิตภัณฑ์ โอเคลืมบอก skill หลบ skill หลบแล้วแต่เราว่าเราจะ create ขนาดไหน ตอนนี้ผมใช้อันนี้อยู่ hopper คนโดดเข้าสูงเห็นไหมสังเกตโดดสูงมาก โดดหนึ่งสองเกือบสุดจอไหมแต่ถ้าเกิดเรากดบนๆอ่ะมันก็โดดได้เหมือนกันแต่มัน คือต้องกดเร็วมากมันถึงจะเท่ากันอ่ะแต่ผมว่ากดที่ที่ปุ่มง่ายกว่า กดบนๆก็ได้กดที่ปุ่มสูงกว่า โอเคนะ หรือใครจะเอาท่าอื่นก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น skill หลบให้แล้วว่ามีอะไรบ้างบนจอ และจุดสื่อ dash อันนี้เอาไว้หลบโลตัสนะเนี่ย ไว้หลบเลเซอร์ แล้วแต่บอสเลยว่า เราจะใช้กับบอสไหน แล้วก็มี ไดคูเซนท่านี้ ท่านี้ก็พุ่งไปข้างหลังบอสปุ๊บ ท่านี้ cooldown สามวิไป อืม cooldown สามวิ แต่ผมไม่ไม่เคยใช้ท่านี้ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือ Hayato มันกระโดดกดแค่เนี้ยกดด้านหน้าก็พุ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านั้นก็ ใครแล้วแต่ถนัดอ่ะถ้าถ้าชอบก็แล้วแต่ ช่วงแรกผมใช้ท่านี้หลบนะพวก แต่ท่านี้ก็จังหวะจังหวะต้องเป๊ะมากในการหลบ ก็คือจังหวะที่ซีนัทระเบิด ระเบิดปูพรมอ่ะก็หลบปั๊บอย่างนี้ จังหวะที่พายุ ซีนัทพายุก็หลบหลบได้เหมือนกัน โอเคเราเปลี่ยน meta แล้วเดี๋ยวผม ผมจะใช้วอปเปอร์เบรดอย่างเดียว โอเคนะ เอาละเดี๋ยวไปตีบอสทุกตัวให้ดูเลยแล้วกันเอาเริ่มจาก หมูโล่งโดโจก่อนแล้วกันเอาไป หมูโล่งโดโจไป let's go กดเข้าปั๊บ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  โอเคเดี๋ยวผมจะข้ามข้ามไปประมาณชั้น ชั้นสี่สิบป่ะเออประมาณนั้น ช่วงแรกมัน auto ไปเลย เอาละมาชั้นสี่สิบแล้วเริ่มต้องโฟกัสนิดนึง มา ไอ้รถไอ้รถนี่เขาที่เรากระโดดไปข้ามรอบนี้เรากระโดดข้ามแบบสิวๆ นั่นแน่เป็นไงเล่นลิ้นเล่นลิ้น รอบนี้เราโดดข้ามได้ชิวๆ โดด กลัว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  อ่าเรียบร้อย โอเคต่อไปหนอนนี่ก็ไม่มีอะไรหนอนไอหนอนนี่แบบ เดินอย่างเดียวเห็นปะเห็นที่เขียวๆว่าต้นไม้อะแค่นั้นแหละแล้วข้างบนเนี่ยม่วงๆแค่นั้นหลบแค่นี้ ไม่มีอะไรเลยครับตัวเนี้ย ตัวต่อไปเนี่ยแหละว่าเสียวอยู่ ไม่รู้จะได้ป่ะนะตัวต่อไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรฟันๆไป เห็นมันพองหัวก็เดินได้เลย เห็นมันพองพองหัวอะไรแบบเนี้ย เดินได้เลยหนึ่งสองสามสี่ฮึบสไลด์ปั๊บ เอ้าสไลด์โดนเหรอวะอันนี้ก็ไม่โดนนะเนี่ย พลาดอะช่างมันแล้วกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปไล่เก็บบอสด้วยกระบวนท่าที่เราบอกไปเมื่อกี้ทุกตัวเลยแล้วกันผมเจอแต่ละตัววันๆไปตีได้เล่นก่อนแล้วกัน คือ Hayato ตีปลาหมึกค่อนค่อนข้างยากนะแม่งบางทีมันลื่นตกน้ำนี่เราแบบไม่ต้องฟูลไว้บ้าง อึ๊บ ค่อยๆไปค่อยๆไป โดดเหยียดคันนี้ค่อยฟันรัวๆ ฟันรัวๆปื๊ดปื๊ดปื๊ด แล้วก็ใช้ท่ากระโดดที่เราที่เราเก็บมาไอ้วอปเปอร์วอปเปอร์เมื่อกี้ ท่าสายล่างกระโดดขึ้นมา นี่สังเกต สกิล วี หนึ่งนะยังไม่ใช้นะรอรอ วี สี่ มาอึ๊บไม่ทันนี่ก็ไม่ทัน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาถ้าเกิดเราแบบไม่รอ วี สี่ อ่ะเมื่อกี้ผมกดค้างนานไปหน่อย ไม่เป็นไร ใช้ท่าวอปเปอร์กระโดดขึ้นมาเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไร easy แน่นอน ก็มาแล้วเช่นนี้นะ มาถึงแล้วก็ไล่ลำก่อนนะป๊อปป๊อปป๊อปไล่ลำแบบนี้ก่อนไล่ลำ ที่เอ็กเซกตรงไหนไล่ลำคีดามง damage นะเตรียมตัว burst หนึ่งสองสามสี่ปั๊บแล้วก็สไลด์แล้วก็ฟัน หนึ่งสองสามสี่ห้าพอครบห้าแตกแล้วก็หยุดแล้วก็ฟันไป แล้วก็กดอมตะ กดเบ่งกล้าม โอเคประมาณนี้หนึ่งชุดหนึ่งกระบวนท่า มาตีรูทให้ดูเรียงตัวแล้วกัน เดี๋ยวเราจะตารางคร่าวๆไปนะจะได้ไม่เสียเวลา ให้ดูเขาเขาหนึ่งชุดอะให้ดูคอมโบหนึ่งชุดกับมัน อันนี้ให้เราใช้ตอนมันพ่นนะ <laughs> รอมันพ่นค่อยใช้ ท่าคอมโบเรา น่าจะอย่าง น่าจะหัวต่อไป นี่ต้องสู้บ่อยๆนะจะได้จำ pattern ได้ หัวนี้แหละเอาเลย ถ้าเกิดท่า วี สี่ เราไม่มาไม่ต้องใช้นะฟันรัวไปก่อน เมื่อกี้ วี สี่ ไม่มาแล้วผมเลยใช้ท่าฟันรัวก่อน ก็เนี่ยกด buff ติดแล้วก็กดปุ๊บหลบเนี่ยค่อยใช้แบบนี้ ลูดไปปื๊ดซึบแตก หนึ่งสองสาม ก็รอแบบนี้แล้วก็รอแบบนี้แล้วก็ป๊อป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 อย่างนี้แล้วก็ฟันรัว หัวสีเดียวกันอีกเวงกันจริง ใช้ถ้าหัวสีเดียวกันเราต้องใช้ท่าที่มันทะลุสะท้อนฟันอะ วี สอง วี สี่ อะ วี สอง วี สี่ วี สาม นะทะลุหมดเลยเอาง่ายๆทะลุทุก V โอเคประมาณแล้วเช่นนี้นะกระบวนท่าครบแล้วมั้ง ลืมอะไรอีกปะไม่น่าลืมละกระบวนท่าไม่น่าคลิปยาวแล้วแค่แบบตีบอสให้ดูเฉยๆ เอาไว้ เจอกัน See you again next time.